ชัดเจนแล้วเนทมายเมทเนทตอบผ่านโพสต์หลังคนสงสัยเลิกเอวาปวันวัน เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนดังที่แฟนๆจับตามองความสัมพันธ์ในช่วงนี้สำหรับคู่ของอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเอวาและเนทมายเมทเนทเหตุช่วงหลังๆมานี้ไม่ค่อยมีภาพและคลิปของทั้งคู่ขณะอยู่ด้วยกันออกมาให้แฟนๆฟินกันเลย กระทั่งล่าสุดเนทมายเมทเนทได้เคลื่อนไหวผ่านโพสต์ระบุว่าได้ยุติความสัมพันธ์กันแล้ว ช่วงนี้เห็นว่ามีข่าวออกมาหลายอย่าง เลยอยากขอใช้โอกาสนี้ชี้แจงให้แฟนคลับเนทและเอวาทุกคนทราบว่า ผมตัดสินใจยุติความสัมพันธ์กับน้องเอวาซึ่งนี่ไม่ใช่การตัดสินใจที่ง่ายเลยเอวาเป็นคนที่ดีและผมก็ยังคงห่วงใยน้องเสมอ ผมขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดว่า เราทั้งคู่จบความสัมพันธ์เพราะอะไรขอให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเราสองคนและขอให้แฟนๆเราทั้งคู่ยังคงจะ support พวกเราทั้งคู่ต่อไป ผมและเอวาเราจากกันด้วยดีและจะยังคงให้กำลังใจกันและกันในเส้นทางของตัวเองขอบคุณแฟนๆทุกคนที่เข้าใจและเคารพในการตัดสินใจของเราทั้งคู่ด้วยนะครับ ในขณะที่ฝั่งของเอวาก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า ขอบคุณสำหรับความรัก ความหวังดีทุกอย่างที่ทำเพื่อหนูเสมอมาพี่เนตรเป็นผู้ชายที่ดีมากๆพี่เนตร จะเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดของหนูเสมอรักเสมอค่ะและขอบคุณทุกคนที่รักพวกเราชาวเนวาทุกคนด้วยนะคะขอโทษด้วยที่อาจ จะทำให้ผิดหวังและขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ทุกคนส่งมาให้พวกเราด้วยนะคะ หนูก็จะมีแต่ความหวังดีและรอดูความสำเร็จของพี่เสมอขอบคุณจากใจจริงๆสำหรับทุกอย่างค่ะ อย่างไรก็ตามทางเราเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ทั้งคู่ด้วยนะครับ ทางทีมงานเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับ